ท่องตำนานไปกับอริชัย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการนี้ก็เป็นรายการใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะมานั่งคุยกัน เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ผ่านประสบพบมา รายการของเราก็จะเสาะหามาเล่า ท่านผู้ฟังครับ ในโลกใบนี้ มีหลายเรื่องต้องเล่านะครับ เรื่องที่ฟังจากเขามา แล้วก็เอามาดัดแปลง บางเรื่องนะครับท่านอาจจะฟังมาแล้วหลายครั้ง แต่หลายเรื่องครับท่านยังไม่เคยรู้มา บางเรื่องก็อาจจะไปกระทบกับใครบ้าง แต่เราก็หวังว่าท่านคงจะไม่ว่า คือเพียงอยากจะให้ท่านมีรอยยิ้มขึ้นมา หวังที่จะให้ท่านสบายใจ ถ้าหากว่ามีสาระก็เก็บมาใช้มาคิด แล้วถ้าหากว่าเห็นว่าผิดท่านก็โยนทิ้งได้ครับ เรื่องคนเรื่องผีเรื่องพระ กับเรื่องธรรมะ จากที่ไหนๆก็ตามแต่ ลูกทุ่งดารานักกีฬาทั่วไปเทพีเมืองไทย ทั้งในต่างแดน เรื่องใกล้ตัวไกลตัวก็จะเสาะแสวงหามาเล่า ทั้งเรื่องใหม่เรื่องเก่า ฝากพวกเราแฟนๆถ้ายังเหนียวแน่น ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ท่านผู้ฟังครับพูดไปมันก็ชักจะเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเข้าไปทุกทีแล้วล่ะครับดูว่ามันจะไร้สาระเอาเสียด้วยนะครับ เอ้ยแต่ก็ อย่าไปคิดมากดีกว่านะครับ เราไม่ได้ไปซื้อตึกครับ ทีนี้ก็มาฟังเรื่องเล่าของเราดีกว่านะครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็ต้องขอเรียนย้ำอีกสักหน่อยนะครับ รูปแบบของรายการของเราก็คือ นำเอารูปแบบต่างๆนำมาเล่าสู่กันฟัง ทั้งเรื่องที่แต่งขึ้นมาเอง หรือว่าเรื่องที่ฟังเขาเล่าต่อมา หรือว่าเรื่องที่ จริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็หวังแต่เพียงว่าให้ท่านได้คลายเครียดนะครับ เรื่องไหนจริงจังก็หวังให้ท่านได้สาระ ถ้าเรื่องไหนเละละก็หวังเพียงให้ท่านฟังขำๆเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปสอดเสียดกับใครเขานะครับ แล้วถ้าหากว่าไปตรงกับชีวิตของใคร ก็ต้องขออภัยดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ เรื่องนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า ผีพานักพากย์ไปขี้ครับ เรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะครับ ผมจั่วหัวเสียขนลุกกับบรรดาพวกนักพากย์นะครับ เพราะว่ามีชื่อว่า ผีพานักพากย์ไปขี้ครับ อ้าว <laughs> อย่าอย่าเพิ่งหาว่าผมนำเรื่องขี้เรื่องเยี่ยว อุจจาดบาดหูมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มันไม่ใช่คำหยาบอะไรหรอกครับ ก็พูดกันธรรมดาธรรมดา ภาษาบ้านๆนี่แหละครับ จะขี้หูขี้ตาขี้มูก มันก็ไม่ได้หยาบโลนอะไรนะครับ เขาใช้คำว่าขี้ขึ้นหน้ากันทั้งนั้นแหละครับ อย่างเช่นคำว่า คนขี้เกียจ คนขี้เมื่อย คนขี้อ้อน คนขี้สงสาร มันก็เป็นภาษาบ้านๆกันเองดีนะครับ ฟังดูน่ารักอีกต่างหาก ข้อสำคัญก็นำไปใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลาก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าอยู่บ้านนอกคอกนานี่นะครับ เมื่อเราจะถามคุณลุงคุณป้านะครับ ท่านก็จะตอบว่า ไปขี้ไปเยี่ยว ไม่มีใครหรอกครับที่จะบอกว่าไปอุจจาระ ไปปัสสาวะ แหม <laughs> ถ้าขืนพูดอย่างนั้นนะครับ ก็จะถูกหาว่ากระแดะเอานะสิครับ แล้วก็เผลอๆก็จะไม่มีใครอยากจะพูดด้วยสิครับ เกือบที่จะลืมเรื่องที่จะเล่าเสียแล้วล่ะครับ ลืมไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นคนลืมง่าย เหมือนชื่อเพลงของรพินทร์ภูไทย นักร้องขวัญใจคนไทยเมื่อสมัยก่อนครับ ยังจำกันได้ไหมล่ะครับ เจอคนลืมง่าย อยากตายอยากตายให้พ้น อยากหนีให้ไกลจากคน จากคนที่ชอบลืมกัน <laughs> แหมนักร้องรพินทร์ภูไทยนะพอไปได้นะครับ แต่ผมนะเข็นไม่ขึ้นนะครับ เออ นักร้องดังนักร้องดี ต่างก็จากโลกนี้ไปก่อนเวลาอันควรก็เยอะแยะนะครับ น่าเสียดายจริงๆครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ไม่มีใครจะอยู่ค้ำฟ้า ไม่ช้าก็เร็ว เวลาใครเวลามัน ถึงเวลาก็ไปกันทุกคนแหละครับ ไอ้คนที่อยู่ก็ยังมีหน้ามาบอกนะครับว่าแหมไม่น่าตายเลย โอ้โถเอ้ยพูดอย่างนี้นะมันไม่ได้หรอกครับ ถึงเวลามันก็ต้องตาย ไม่ถึงคราวก็ไม่วายชีวาวาท ไม่ถึงคาดท่านยมบาลยังเอามาส่งคืนเลยครับ เอาละครับมหาตลิดติชึ่งไปสักไกลเลยนะครับ ทีนี้ก็มาฟังเรื่อง ผีพานักพากย์ไปขี้กันดีกว่านะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้พูดเองนะครับ ส่วนว่าจะเป็นเรื่องที่ชวนขนหัวลุก หรือว่าจะชวนขำขันก็สุดแท้แต่ท่านจะนำไปคิดนะครับ แต่ว่าขอบอกก่อนนะครับว่า เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องจริงครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ ที่ผู้พูดยังใช้ชีวิตการเป็นนักพากย์ พากย์หนังกลางแปลงอยู่นะครับ แล้วในปีนั้น ก็ได้มีโอกาสไปพากย์ที่วัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอ นายายอาม จังหวัดจันทบุรีครับ ส่วนว่าจะเป็นวัดไหนนั้น ก็อย่าไปเอ่ยอ้างชื่อวัดท่านเลยครับ รู้แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่า วัดนี้น่ะเคยเป็นสถานที่บวงสรวงของพระเจ้าตากสิน ก่อนที่จะออกรบก็แล้วกันนะครับ จำได้ว่า วันที่ผมไปพากย์ในวันนั้น มันเป็นงานศพครับแต่ว่าหนังไทยที่ฉายในคืนนั้น เป็นเรื่อง กำแพงเงินตรา มิตรเพชรลาแสดงนำครับ แล้วก็หนังจีนที่ผู้พากย์พากย์ก็เป็น จำพวกหนังกำลังภายใน ของชอบราเดอร์ จำได้ว่าชื่อเรื่องฤทธิ์ไอ้บอดครับ หวังอยู่หลีชิง ก็เป็นดาราแสดงนำไอ้ที่จำได้แม่นนี่นะครับก็เพราะว่า มันมีเรื่องที่ต้องจดจำครับ และก็ยังจำติดตามมาจนถึงทุกวันนี้มาตลอด หนังที่ฉายในคืนนั้น ต้องใช้เครื่องปั่นไฟครับ ไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึง วัดที่ไปนี่ก็เช่นกันครับ เขาก็มีเครื่องปั่นไฟให้แสงสว่าง วัดนี้ก็ห่างจากหมู่บ้านมานิดหน่อย ศาลาที่ตั้งศพนั้นมันก็อยู่ห่าง จากกำแพงหลังวัดพอสมควร มีต้นหมากต้นมะม่วงต้นสาเก ขึ้นรกคลึ้ม ดูตอนกลางวันมันก็ร่มเย็นดีนะครับ <laughs> โอ้โหแต่ว่ากลางคืนครับมันก็เย็นเหมือนกันนะครับแต่มันเย็นหวิววิวชอบกลครับ <laughs> คืนนั้นหนังไทยต้องวิ่งนะครับ คือคำว่าวิ่งเนี่ยก็หมายความว่า ในคืนเดียวกันนั้นจะต้องฉายหลายจอ จึงจำเป็นต้องฉายก่อนนะครับเพราะว่าเราให้ค่าฟิล์มเขาน้อย พอให้ค่าฟิล์มเขาน้อยก็ต้องจำเป็นนะครับต้องฉายก่อนเพื่อหนังจะได้วิ่ง ไปฉายที่จอต่อไปนะครับ ภาคเรื่องแรกก็จบไปแล้ว ในคืนนั้นนะครับผมจำได้เลยครับว่า คนฉายนะคือ คุณชาติชายองอาจ หรือว่าเฮียเต็กนะครับ ซึ่งต่อมาก็เป็น ผู้อำนวยการสร้างหนังไทยเรื่องบ้านผีปอบทั้งหมด สิบสี่ ภาคนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนังไทยที่มีภาคต่อมากที่สุดในวงการนั่นแหละครับ ซึ่งในตอนนั้นเฮียเต็กกับผมนะครับก็ ลุยไปด้วยกันทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ผมพากย์เฮียเต็กฉายนะครับ ก็จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับไปถึงงานเจ้าภาพไม่เลี้ยงข้าว เพราะว่าเห็นผมตัวเล็ก เฮียเต็กก็ตัวเล็กตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กๆนะครับ คงจะคิดว่า <laughs> คงทำงานให้เจ้าภาพเขาไม่ได้ก็ อดข้าวสิครับเขาไม่เลี้ยงข้าวครับ สำหรับเรื่องนี้เอาไว้ ผม จะเล่าในคราวหน้านะครับ ทีนี้ก็กลับมาฟังต่อ ในเรื่องของ ผีพานักพากย์ไปขี้กันนะครับ ในคืนนั้น พอจบจากหนังไทย ก็ต่อเลยครับด้วยหนังจีนกำลังภายใน พอพากย์พากย์ไป <laughs> หนังกำลังสนุกนะครับ เป็นฉากที่ผู้ร้ายเข้ามาฉุดนางเอกภายในบ้านนะครับ หลีชิงซึ่งรับบทเป็นภรรยา สามีก็คือหวังอยู่ครับ เหล่าร้ายเข้ามาฉุดกระชากลากถูหลีชิงครับ หวังอยู่ก็พยายามต่อสู้นะครับไม่ว่าจะด้วยหอกด้วยดาบ จนเลือดสาดทั่วจอไปหมดครับ และพอพากไปพากไปครับ ท้องไส้มันก็ร้องโครกครากโครกคราก มันคงจะเป็นผลจากตอนเย็นนะครับที่ผมรับประทานอะไรเข้าไปแบบไม่ได้มองให้ดีแต่แล้วก็ฝืนพากมาจนถึงหนังจีนครับ พอถึงหนังจีนช่วงต่อสู้กับผู้ร้าย ตอนนั้นมันก็ต้องอึบอับอึบอับสิครับเพื่อให้หนังดูตลกดูสนุกนะครับให้สมเหตุสมผล เฮ้ยที่เข้ามาขวางนี่อยากตายใช่ไหม เสียงของผู้ร้ายครับเข้มมาเลยนะครับอตอนนั้นในท้องชักเริ่มแย่แล้วครับ ใครจะมาเอาเมียของข้าไปไม่ได้ ว่าแล้วหวังอยู่ก็ใช้กำลังภายใน กระโดดเข้ามาฟัน ว้ายโอ้โหในตอนนั้นครับมันต้องใช้เสียงจากเพื่อเหาะออกมาฟัน โอ้โห แม่ไอช่วงภาคต้องฮึดฮัดฮึดฮัดอึบอับอึบอับโอ้โหท่านผู้ฟังครับ ท่านลองนึกภาพดูนะครับ ระหว่างที่ท้องไส้ไม่ค่อยจะดี เราก็ต้องใช้พลังภายในเพื่อใช้ในการพากย์ ท่านผู้ฟังครับ ตอนนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นการกระตุ้นลมปราณภายในของเราเป็นอย่างมากครับ จนไอ้ตัวหัวหน้าในท้องเนี่ย มันจะพุ่งออกมาซะให้ได้เลยครับ โอ้โหแล้วอึบอับอึบอับยังไม่พอครับ นางเอกหลีชิงตะโกนบอกหวังอยู่ด้วยเสียงอันดัง
ท่านพี่เฉิงเซี่ยว ท่านพี่เฉิงเซี่ยวช่วยด้วย
โอ้โหเท่านั้นแหละครับมันเหมือนจะมีอะไรรั่วออกมาครับอือหือยิ่งบีบเสียงแหลมๆมันก็ยิ่งเป็นการเสียดแทงให้ลมปราณภายในเริ่มทะลักออกมายังครับ ยังไม่พอครับ หวังอยู่ที่โดนจับอยู่นะครับสะบัดหลุดครับ ตายเป็นตาย โอ้โห กระโดดมา ร้องอย่างสุดเสียง ปากร้องสุดเสียงข้างล่างจะแย่แล้วครับ การต่อสู้กำลังถึงพริกถึงขิงนะครับ ผมทนไม่ไหวจริงๆผมกระซิบบอกเฮียเต็กเฮ้ยเต็กเต็กไม่ไหวแล้วเว้ยหยุดเครื่องเว้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยจะไปแล้ว และในที่สุด เตาที่ส่องไฟไปที่หัวเครื่องฉายก็ดับวูบลงครับ ทำให้จอมืดตื้อๆ คนดูก็โห่สิครับเออนึกว่าคงจะเป็นหนังขาดนะครับ ผมเอง ก็เลยฉวยโอกาสพูดว่า หนังสะดุดหัวต่อรอประเดี๋ยวคนพากย์ก็ปวดเยี่ยวประเดี๋ยวเดียวก็คงจะกลับมา <laughs> ทีนี้พอพูดจบครับ จากเสียงโห่ฮานะครับก็กลายเป็นเสียงเฟียวฟาวเฟียวฟาว แล้วคนดูนะครับลองเป่าปากเฟียวฟาวส่งเสียงเชียร์ แล้วก็มีคนดูหลายคนครับ พร้อมใจกันชี้มือไปหลังวัด บอกที่ตั้งส้วมให้ผู้พากย์ครับ <laughs> ผมก็ขอบคุณนะครับยืนแล้วก็โค้งเล็กน้อย <laughs> แล้วก็ยิ้มที่มุมปากหน่อยๆครับ ผมก็วิ่งนะครับลอดใต้ศาลาไปทะลุป่าหมากป่ามะม่วง ข้างกำแพงหลังศาลาครับ ในช่วงนั้นมันมืดนะครับไม่มีไฟ ก็ได้แต่เห็นแสงไฟสลัวสลัวนะครับ ผมเดินมาทั้งเดินทั้งวิ่งครับ ก็ยังมองไม่เห็นส้วมตามที่พวกคนดูเขาชี้ให้ผมเลยนะครับ เดินมาได้สักครู่หนึ่ง ผมกลับไปเจอลุงคนหนึ่งครับ แกนุ่งกางเกงขาก๊วย ถอดเสื้อ แล้วก็เอาเสื้อขาวนะพาดบ่า นั่งสูบยาอยู่ที่กองไม้ แกสูบยาแดงวาบวาบ แล้วแกก็พูดสั้นๆว่า มาขี้เหรอ ผมผู้พากย์นะพูดไม่ออกครับ กลัวก็กลัวแต่มันปวดมากกว่าได้แต่พยักหน้า แล้วแกก็ชี้มือไป ตรงนั้นนะมันเป็นกองไม้ที่วางเรียงเอาไว้ ยกพื้นขึ้นนั่งร้าน ข้างล่างก็ว่างทะลุปรุโปร่ง ข้างบนก็มีใบไม้บังระดับสายตา โอ้ผมผู้พากย์ก็ไปต่อไม่ไหวแล้วครับผมนั่งปล่อยตรงนั้นเลยครับ ก็ห่างกันกับแกสักประมาณ ห้าหก เมตรได้ แกเองก็คงจะได้กลิ่นที่หอมยวนยีของผมไปด้วยนะครับเพราะว่าผมอยู่ต้นลม ทันทีที่ปล่อยด้วยความรู้สึกว่ามันพ้นทุกข์ มีหน้าล่ะครับ โบราณถึงได้เขียนหน้าห้องน้ำว่า <laughs> สุขา <laughs> มันสุขจริงๆครับ แล้วในขณะที่นั่งปล่อยทุกข์ ลุงแกก็ชวนคุยไปด้วยครับ แกคงจะกลัวว่าผมเหงามั้งนะครับ มีอยู่คำหนึ่งครับที่แกพูดว่า เอ็งรู้ไหมไอ้หนุ่ม มิตรชัยบัญชานะตายแล้ว เอ ผมก็คิดว่าแกคงจะพูดเล่นครับ แล้วก็คุยอะไรต่อมีอะไรกับแกอีกหลายคำ การคุยกันเนี่ยนะครับ เหมือนกับเราสนิทกันมานานแสนนานแล้วนะครับ ผมเองก็ถามแกนะครับลุงลุงลุงบ้านอยู่ไหนอ่ะแกก็ตอบว่าข้าอยู่ที่วัดนี้เป็นเวลานานแล้ว แล้วการถ่ายในคืนนั้นนะครับมันเหมือนกับท้องเสียอย่างหนักนะครับ พอจะลุกมันก็ไหลอีก ไหลอีก ขยับที่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระดาษหรือว่าใบไม้ก็ไม่มี ในที่สุดครับ ก็ต้องเสียสละกางเกงในที่เพิ่งซื้อมาใหม่ไปอีกหนึ่งตัวครับ พอมั่นใจว่าทุกอย่างนะหายสนิท ไม่มีอะไรกระปิดกระปอยอีกแล้ว ก็เลยลุกออกมา แต่ทว่าผมหันไปมองทางที่ลุงแกนั่ง ที่กองไม้ข้างหน้า ลุงลุกออกไปเมื่อไหร่ ผมไม่ทันเห็นครับ เพราะว่าแกก็ไม่ยอมบอกเรา และผมก็เลยมานั่งพากย์ต่อจนเสร็จสมบูรณ์ พอตอนหนังฉายจนจบสว่างพอดี ลุงแจ้งขึ้นมา เจ้าภาพก็เชิญไปกินข้าวต้มบนศาลา ในตอนนั้นเอง ผมก็แอบถามหลวงพี่ที่ท่านนั่งอยู่ใกล้ๆหลวงพี่หลวงพี่ ผมเจอลุงเมื่อคืนเนี่ย ลุงแกนะบอกว่าอยู่ที่วัดนี้ แล้วหลวงพี่ลุงคนนั้นอยู่ไหนครับ แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าที่วัดนี้นะไม่มีลุงที่โยมถามนะ จนกระทั่งเจ้าอาวาสท่านคงได้ยินครับ ท่านก็เลยเดินมา แล้วท่านก็บอกว่า ใช่คนนั้นหรือเปล่าเลยโยม พอพูดจบแล้วท่านก็หันหน้าแล้วก็ชี้ไปที่รูปที่ตั้งอยู่ข้างโลง <laughs> ไอ้ยา ผมรู้เลยครับว่าเมื่อคืนเนี่ย ใครพาผมไปขี้นะครับ ให้ตายเถอะครับ ขนหัวก็เพิ่งจะลุกเอาตอนนั้นเองแหละครับเพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ พอมาถึงกรุงเทพครับก็ต้องแปลกใจยิ่งกว่านั้นครับ เพราะว่าตอนค่ำของวันนั้น เป็นวันที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ข่าววิทยุก็ได้แพร่กระจายไปว่า มิตรชัยบัญชาตกเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตที่อ่าวดงตาล ในการถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทองเมื่อตอนบ่าย แต่ว่าลุงคนเมื่อคืนเนี่ย แกพูดวันที่เจ็ดที่ผ่านมา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขำหรือว่าขนหัวลุกดีครับ